เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อยู่หน้ามันได้เลย เฮ้ยวิ่งวิ่ง วิ่งชัดตัว ไอ้เดี๋ยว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  ไอ้เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งเอาหัวก็มาเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Saolinn Streamer วันนี้เรามาพบกับเกม Little Nightmares สองนะผมวันนี้อยู่ อี พี ที่สองนะฮะ จ๊ะเอ๋เอ้ย ประตูปิดประตูปิดเสียงดังประตูปิดเสียงดังประตูปิดเสียงดังเข้าก่อน เอาอีกแล้วเสียงดังอีกแล้ว เอาไปทางไหนฮะเอามานี่มานี่ดิมา เฮ้ยยืดยืดยืด เฮ้ยเคลียร์เคลียร์ อันแน่อันแน่ไปกบเฮ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวอ่าสุดทางเอามานี่เจ๊เจ๊อุ้ยก็ลุกไปว่ะ ได้เหรอ มาแล้วหนีก่อนบ๊ายบายเออโอ้ยเฮ้ยมันตามมันจะตาม อุ้ย มัน <laughs> มันตามมาด้วยนึกว่ารอดแล้ว ตึงตึงเฮ้ยเฮ้ยมันอืดมันอืดมันอืด แปรงฟันเหรอแปรงฟันเหรออ๋อเขียนโน้ตเขียนโน้ตอ๋อนี่แปรงฟัน เฮ้ยมันเจอแล้วเอาครูนี่หว่า ตายแล้วฮะ ครูจ๋า เฮ้ยมันเฮ้ย อ๋อ แอบก่อน โดนจับกินนะฮะไททัน ตึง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 ไปมันโดดแล้วเฮ้ยไปด้วยอึ๊บ อ่าโอเค บายบายคุณครูจ๋าเฮ้ยมันเห็น เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อยู่หน้ามันได้เลย เฮ้ยวิ่งวิ่ง วิ่งชัดตัวไอ้เดี๋ยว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  ไอ้เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งเอาหัวก็มาเลย มันถึงไหมเนี่ยวิ่ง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 ถึงแล้วถึงวิ่งวิ่งไอ้จับมันก่อนเอ้ยเอาขึ้นไปเจ้าเจ้าตายมันจะ โอ้ย โอ้ยตายแล้วเนี่ยยังไม่เหรอ โอ้ย โอ้ย เผาอะไรแปลว่าต้องเอา ต้องอะไรมาโยนใส่นี้ก่อนปะ เผาทำอะไรไก่ย่างเหรอ <laughs> ทำไก่ย่างกินเหรออะไรวะ อันนี้คือ คุณดันกล่องออกใช่ไหมโอเคเฮ้ยเฮ้ยมันอะไรอะไรอะไร เฮ้ยมืออะไรมันมาเอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคืออะไรอะไรอะ เฮ้ย มันล้อมันล้อ ทางไหนวะ ขึ้นกล่องได้ไหม กล่องไม่ได้ ปึ๊บอันนี้ไม่ได้ กล่องบันไดที่โครงโครงเหล็กโครงเหล็กได้ไหมหลบก่อนหลบก่อนอืมมา โดดมานี่เฮ้ยจิ๊บหลบแวบ โครงเหล็กโครงเหล็กมานี่ปีนไหมเออได้ได้คือไปเออรอดแล้วจ้า รอดแล้วจ้าวายวายวายเฮ้ยมันตามมามันตามไปด้วยเดี๋ยวก่อนมุดดิมุดมุดมันตามไปด้วยเหรอเฮ้ยเราจะไปไหน มันเดี๋ยวก่อนเปิดประตูเปิดประตูดิ ฮึบ อุ้ย คือต้องดับไฟเหรอ เฮ้ย ไม่ขยับได้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ คือพออุ้ยแล้วเนี่ย ถ้าย่อจะเป็นไง ไม่ได้เหมือนกันเหมือนกัน เฮ้ย ฮึบ อันนั้นอย่านะ ไปติดยังมันติดยังติดแล้วใช่ไหม แม่งคืนนี้นอนไม่หลับแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยนี่ด้วย อะไรอ่ะกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยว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 เฮ้ย <coughs> สองตัวเลยเหรอ ต่อต่อให้มีหมวกไปนะผมก็ไม่เข้าไปเก็บเว้ย ไม่ไม่ไม่แน่นอนต่อให้มีเฮ้ย เฮ้ยหลายตัวเลยหลายตัวเลยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแว็บ อ้าวมาผิดทางเหรอฮะ ดูมันเดินดิดูมันเดินดิเอ้ยยกแจ็คยกแจ็คยกแจ็คยกออกกำลังกายแล้วเนี่ยวิ่งก็วิ่งอยู่เนี่ยโอ้ เราต้องยอมตายใช่ไหม ฮึบแว็บ อ้าวโดนไปปล่อยแม่ง อย่างนี้แล้วก็อันนี้ไปจึ๊บอ่าเขาเรียกแหละวิ่งขึ้นขึ้น ฮึบ ไปขึ้นไปเออเฮ้ยมันจับมันจับมันโอ้ย ทำไมทางผมเกลียดทางอย่างนี้มากเลยเหมือนกับว่ามันมีอะไรจากซ้ายขวาโอ้โหมา ใช่ปะ มันต้องมีอะไรซ้ายขวาเนี่ยไม่มีรูอ่ะ เฮ้ย ตัวทางนี้ อุ้ย เอ้ยไอ้ไอ้ ไอ้ แม่งเอ้ย แล้วก็ ฮึบหลบอันน่า เออ อ๋อ อะไรมาเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยว อะไรกันไหนก็มีอีกเฮ้ย ได้ เอ้ยนี่แหละหรือว่าต้องรีบวิ่งก็รีบสไลด์เลยปะสไลด์เลยใช่ไหมต้องกระโดดสไลด์ดีกว่าอันนี้ปล่อยแม่งไป มาถอยก่อนถอยก่อนปึ๊บแล้วก็ วิ่งมาวิ่งไปสไลด์หนึ่งสองสามแวบเออแล้วก็ไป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 เออต่อครั้งนี้มีมี มีอีกเหรออืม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 ดึงดิดึงอุ้ยดึงงั้นหน่อยอุ้ย ไม่มา มันต้องมีอะไรมาเขี่ยให้มันตกลงมาป่ะไอตัวน่ะ ปิดไฟ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหรือปิดไฟแล้วมันเดินเหรอ พอมันเดินต้องรีบวิ่งมาเปิดไฟ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ โอ้ย ลุยล้วนๆใช่ไหม มาเลยฮะมาตรงๆนี่แหละมาวิ่งลุยมา มาเลยฮะวิ่งลุยยาว เอาไปเอาไปเยอะเยอะอย่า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 โดนไหมเนี่ยโดนแดกอีกแล้ว ต้องเป็นไงอะ